ลิปมีรถจักรเปล่าวิ่งผ่านโนนสูงนะ น่าจะเป็น GK หมายเลข 4048 ที่มารับช่วงทำ 415 ต่อจาก 4133 เมื่อเช้านะ หรือไม่ก็เป็นอัสตอม 4133 แต่ดูสีแล้วเหมือน GK นะ GK ครับทุกคน เสียงเร่งเครื่อง ตัวเปล่านะ หัวเดียว 4048 นะครับ วิ่งผ่านโนนสูง พคลโบกมือทักทายแล้วก็เปิดหวีดให้นะ คลิปนี้สั้นๆนะ เจอใหม่คลิปหน้าครับ ลาก่อนสวัสดีครับ